สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นายเอกจะมาพยากรณ์อากาศให้กับทุกๆท่านทราบนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเรามาติดตามสภาพอากาศของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ สภาพอากาศวันนี้ทั่วไทยมีฝนคะนองตกหนักในภาคตะวันออกและภาคใต้ ยี่สิบ จังหวัด กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศในวันนี้ ว่า ทั่วไทยจะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักในภาคตะวันออกและภาคใต้รวม ยี่สิบ จังหวัดขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนด้วย พยากรณ์อากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศไทยตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักในบางแห่งในบางพื้นที่ก็ฝากให้พี่น้องระมัดระวังต้นไม้ล้มกันเอาไว้ด้วยแล้วก็หลังคาบ้านอาจจะปลิวได้เพราะว่าช่วงนี้ลมแรงด้วยนะครับถึงแม้ บางครั้งแดดออกด้วยฝนตกด้วยลมแรงมากๆเลยนะครับพี่น้อง ภาคตะวันออกและภาคใต้ก็ขอให้ประชาชนระมัดระวัง อย่างหนักเลยนะครับสำหรับ ภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนตกหนักด้วยนะครับ ส่วน คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยกำลังมีอ่อนลง และมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตร ชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ขอให้เดินเรือใน ความระมัดระวังด้วยนะครับถึงแม้ช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศตั้งแต่วัน ที่ยี่สิบสี่นะครับเวลา หกนาฬิกาไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกานะครับมีดังนี้ ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองนะครับอ่านี่เดี๋ยวเราไปดูที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ ก็เป็นไปตามภาพนะครับดูจากเส้นนะครับสีแดงๆก็จะ มีความหนาแน่นนะครับของมวลฝนนะครับอันนี้จะเป็นช่วง มืดๆนะครับช่วงมืดๆเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นช่วงเวลาค่ำๆแหละนะครับช่วงหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ ช่วงสี่ทุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงสี่ทุ่มนะครับก็จะดู ความหนาแน่นของฝนเนี่ยช่วงลำปางนะครับแล้วก็มีอุตรดิตถ์แล้วก็แพร่ด้วยนะครับเนี่ยนะครับช่วงช่วงตอนบนของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับถ้าแยกเป็นอำเภอเนี่ย เราก็สามารถระบุเข้าไปได้นะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะครับนี่นะครับดูได้เลยนะครับนี่ จะเป็นบ้าน ห้วยฝั่งนะครับบ้าน วังต้นน้ำแล้วก็ ท่าปลานะครับท่าปลาอันนี้จะเป็น ในส่วนของ อุตรดิตถ์นะครับอุตรดิตถ์จะหนักหน่อยในช่วงปลายๆของจังหวัดนะครับ เนี่ยนะครับ บ้านน้ำสิงใต้นะครับตรงนี้เจาะลึกกันไปเลยนะครับ อันนี้ และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ตกในช่วงค่ำนะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไป ในช่วงเวลาเย็นนะครับเวลาเย็น ก็จะมีฝนตกประปรายนะครับทางลำปางนะครับแล้วก็ เชียงใหม่นะครับ ลำพูนนะครับก็จะมี ฝนตกหนักนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่บ้านทุ่งแกวนะครับแล้วก็บ้านปางทรายนะครับ บ้านทามอนนะครับแล้วก็บ้านห้วยทรายนะครับ อันนี้แยกเป็นหมู่บ้านเลยนะครับตรงนี้ นะครับ ลำปางนะครับตรงนี้ลำปาง ส่วนที่เป็นเขตติดต่อกับลำพูนนะครับด้านด้านบนของลำปางนะครับก็จะมี ฝนตกนะครับในช่วงเย็นนะครับในช่วงค่ำนะครับ ทีนี้ ไปดูกันต่อในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอุดรธานีนะครับก็ยังหนัก เช่นเคยนะครับอุดรธานีนี่ น่าจะเกือบทั้งจังหวัดแล้วก็ไปติดกับ เวียงจันทร์ทางนู้นนะครับทางหนองคายนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็จะมีฝนตกหนาแน่นอยู่นะครับ โอเคนะครับทีนี้ ลงมากันที่ ภาคกลางตอนบนนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับกำแพงเพชรพิษณุโลก นะครับ เนี่ยนะครับเขตติดต่อด้วยนะครับมีจังหวัดตากด้วยนะครับน่านพะเยานะครับเพชรบูรณ์นะครับ เนี่ยนะครับ ยังเป็นภาคเหนือตอนล่างนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนภาค ถัดไปดูที่ภาคกลางนะครับภาคกลางก็จะมีจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับก็จะมีฝนตกนี่ครับ ก็จะตกน้อยกว่าทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับ นิดนึงนะครับก็จะเป็นสีเข้มๆอยู่นะครับตรงนี้ พระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับก็จะเป็นเขตติดต่อกันนะครับแล้วก็ ราชบุรีสมุทรสงครามนะครับสมุทรสาคร และก็นครปฐมนะครับอุณหภูมิก็ จะต่ำๆหน่อยประมาณ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบห้า องศานะครับ ไปต่อกันที่ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกก็ จะมีทางด้านของจังหวัด นครนายกนะครับ ปราจีน นะครับ ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะครับจันทบุรีและก็ตราดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นจังหวัดที่อยู่แถบชายฝั่งทะเลเนี่ยก็จะมีฝนอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะ นะครับ มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ ในส่วนของจังหวัดที่ติดทะเลนะครับ ถัดไปจะเป็นภาคใต้ไปฝั่งตะวันออกกันก่อนนะครับฝั่งตะวันออกก็ทางนี้เลยนะครับ ก็จะมีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเข้มเลยนะครับตกหนักกว่าทางด้านบนนะครับ มีนครศรีธรรมราชนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นสีเข้มเลยนะครับ แล้วก็ พัทลุงนะครับ พัทลุงสงขลา นะครับปัตตานียะลานะครับ นี่ครับไล่กันไล่กันมาเลยนะครับ นี่ อ่านี่นะครับตรงนี้ยะลาก็จะมีส่วนปลายๆนะครับที่ ที่มีฝนตกนะครับ ไปกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะมีจังหวัดระนองพังงากระบี่นะครับ ตรัง และสตูลนะครับ นี่นะครับแถบๆนี้นะครับ แถวนี้ ภูเก็ตเนี่ย จะแดงเลยนะครับ อันนี้ เวลาช่วงหนึ่งทุ่มนะครับช่วงเย็นๆนะนะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อน ไปช่วงสี่ทุ่ม ก็จะตกไปยันยันมืดเลยนะครับแล้วพอช่วงมืดๆช่วงสี่ทุ่มนะครับก็ ก็ยังตกอยู่นะครับดูตรงนี้จะเป็น เขตแดงเนี่ยแสดงว่าหนาแน่นมากนะครับ เนี่ยแล้วก็เหลืองไล่ไปนะครับเหลือง แล้วก็เขียวแล้วก็ฟ้าถ้าฟ้าม่วงๆนี่คือน้อยนะครับฝนตกน้อยนะครับเนี่ย นี่นะครับฝนตกน้อยนะครับ แต่ก็ตกแต่ก็มีตกนะครับ ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนในส่วนของกรุงเทพ อุณหภูมิก็ไม่สูงมากนะครับ อันนี้ช่วงช่วงสี่ทุ่มเดี๋ยวเราย้อนกลับไปช่วงหนึ่งทุ่ม นะครับจะไปตกแถว ปริมณฑลสมุทรปราการอะไรประมาณนี้นะครับช่วง ช่วงมืดๆค่ำๆของวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับถ้า นายเอกขาดตกบกพร่องประการใดนะครับก็ต้องขออภัย พี่น้องนะครับ ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้ติดตามพยากรณ์อากาศกับนายเอกได้ใหม่นะครับเจาะลึกเจาะจริงนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ